นั้นมาแล้ว
เอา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  แล้วแล้วข้างใต้นั่นทำอะไรลูก เตอร์ตอนเขาต้องการไม่มา พี่อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เขาเขาบอกว่าจะได้เป็นแบ็คพิงค์ โอ้ โอ้ยหัวไถไป วันนี้นะคะมีช่างมาถ่ายแบบ ว่าจะทำปฏิทินปีหน้านี่คือเราจะมาดูเบื้องหลังกันนะ เริ่มคนแรกช่างขอคนที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่น้องบาลอน ของง่ายก็คือง่ายจริง ที่ช่างจะถ่ายก็ถ่ายไป อันนี้คือเขากำลังสนใจที่สุดแล้วนะเนี่ย สนใจสุดแล้วใช่ไหมลูก
ไม่
อ้าวมาแจมแล้ว
ยุ่งยุ่งยุ่ง มานี่
อืม
มองทางนู้นมองทางนู้นมองทางนู้น
ร้อน
บาลอนลูก
โอเค ในที่สุด
ไม่เอาลูกไม่วางมวยกันโชว์เขาลูก
นั่งลงนั่งลงเออ
โอ้คุกกี้
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งลูกอย่าเพิ่งตื่นเต้น
นั้นมาแล้ว
อันนี้คือมาคู่แบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมเนี่ย
มา
เอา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 
แล้วก็ตีกัน บัวคะ
นั่ง
ไปที่ซับประเพณแล้วนะคะ
ไอ้นั่นหน่อย
เขาไม่สนใจ เขาก็ไปแล้ว
ตอนนี้กำลังทำการเจรจาต่อรองกับนางแบบเพนนีนะคะ เพราะว่านางแบบจะกระโดดลงจากฉากอย่างเดียวเลย ติดสินบนไหม
เอาแมว
เอาแมวเลียติดสินบนดีไหม
เอาแมวเลียได้นะ
หน้านางแบบดู happy มากเลยอะ ตอนนี้บับเบิ้ลกำลังทำหน้าที่ตบพี่ๆตากล้องนะคะ
อืม พักเสียงดัง ไม่รู้
แมวน้ำนางแบบมือหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบับเบิ้ล ได้ทุกมุมค่ะ พี่ช่างภาพสั่งมาได้เลยค่ะ
อืมได้หลายภาพมากๆข้างใต้ทำอะไร
และและข้างใต้นั่นทำอะไรลูก ฉากอันนี้พี่เขาเพิ่งซื้อมาเลยนะ
ไปแล้ว
บากีอย่าเพิ่งลงลูก พ่อมาล่อบากีหน่อยเร็ว ไปแล้ว
มาละน้อย
หน้าบากีบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่มากเลย
บากีบอกอะไรเนี่ยวุ่นวาย
ทำหน้าไม่หล่อเลยลูกเดี๋ยวไปขึ้นปฏิทินแล้วหน้าอย่างนี้ พี่ๆมองแล้วเขาจะท้อนะลูก
เหมือน เหมือนน้อง
ไปขึ้นเดือนไหนดีเนี่ย
เจ้าป่าหนูเป็นเจ้าป่า
เป็นเจ้าป่าเราทำหน้าให้มันแบบเชิดหน่อยลูกเชิดหน่อย
น้องไม่ชอบเล่นเหรอลูก
กลัวครับไม่ไม่ถนัดแบบว่า
อืมบัสซัมเป็นแมวขี้กลัว ปกติอยู่บ้านถ่ายง่าย
เพิ่งลง
แต่พอเป็นคนแปลกหน้าแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ไปนัวไหมสีม่วงไหมลูก
ไปเนอะไปไปเนอะไปบัสซัมไป ถ่ายยากมากเลยคนนี้ ต้องรอให้ใจเย็นก่อน ไปเอาลูกชายเข้ามาก่อนนะคะ ลูกพ่อแมว พ่อแมวเอาลูกชายเข้ามา
พยายามไปอยู่กับน้องนะ
เอ๊ะ
ก็ซ้ำยากกว่าที่คิดนะคะ ตอนนี้ย้ายลงมาที่พื้นแล้วนะคะ นี่ขนาดถ่ายอยู่ที่บ้านนะเนี่ย ยังขนาดนี้ ตัวเล็กนี่ไม่ยากนะ เพราะว่าเขาขี้เล่นอยู่แล้ว แค่มีของเล่นนิดหน่อยเขาก็สามารถยอมเป็นนางแบบนั่งนิ่งๆให้ถ่ายได้นะคะ แต่ตัวเล็กเหมือนจะตัวใหญ่เท่าฉากเลยอะ นี่มันหมาแล้ว
ล้อเล่นแล้ว
งั้นรอน้องเข้ามาหน่อย
ตรงนี้ได้ไหมลูก
อุ้ยรู้เรื่องด้วยรู้เรื่องด้วย
เอ้ยอ่ะ
ไบเตอร์ ตอนเขาต้องการไม่มา ดูดูดูตอนถึงตอนตัวเองไม่ยอมมาถ่าย วันนั้นคือเดินเข้าไปนอนเข้าไปนอนถ่ายเองเลย ไม่มีใครเรียกไม่มีใครเชิญเขาเลย จริงๆยังไม่ถึงคิวบีบินนะคะ แต่อยู่ดีๆเขาก็เดินเข้าไปข้างในแล้วก็ไปนอนให้พี่ๆถ่ายเอง เหมือนเขาเลือกแล้วเขาจะอยู่ฉากนี้นะ ชอบสีชมพู เป็นเป็นหนุ่มสีชมพู หนุ่มอารมณ์ดี จริงๆปูตั้งหลายฉากแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่เลือกเข้าไปนะคะ เขาเลือกสีชมพูนะคะ น่ารัก แก
อือหือ
เจ้าแม่พรีเซนเตอร์บีน่าออกงานออกโรงแล้วนะคะ
ได้ไหม
มาแป๊บเดียวชนะฟ้าทุกคน ถ้าโพสเขาเยอะ มีความเล่นหูเล่นตาเล่นกล้องสุดปะล่ะ โชว์ให้เด็กมันดูเลยลูกว่าโพสยังไง <laughs> บอกแล้วว่าคนนี้เขาเป็นมืออาชีพค่ะ
คนนี้มืออาชีพ คนนี้มืออาชีพมาก
<laughs> บิดได้หมด
ใช้พื้นที่
บิดได้หมด
ใช้พื้นที่เยอะสุด อืมโอ้โหมีตอนสายก้นด้วย
กะจะไม่ให้เด็กใหม่เกิดเลยเหรอพี่น่า
นะขอเวลาแต่งตัวแป๊บ
พี่พี่อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไปแล้วจะออกแล้ว
ไปเนาะ
คนถ่ายง่ายก็ง่ายง่ายคนยากนี่ก็โห หนักพอๆกับฟอสซัมเลยบีบี ทำไมคนสวยบ้านนี้เขาถ่ายยากจังเลย
มา
ต่อไปเป็นตาพญานะคะ พ่อแมวเขาขอฉากสีชมพูให้ลูกชายเขาเพราะเขาบอกว่าจะได้เป็นแบ็คพิงค์
อ่ะลง
ก็ไม่ได้นางแบบบงบงมืออาชีพอยู่นะเขาก็นอนนิ่งนะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพญาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยนตัว <laughs> นางแบบนายแบบเฉยเลย
แล้วถ่ายได้ด้วยนะ
เออ
ต้องให้ขึ้นเองอุ้มแมวเหรอ
เมื่อกี้ตอนให้ถ่ายตั้งนานไม่ยอมมา เป็นไรชอบแย่งคนอื่นเนาะ นี่เขานิ่งกว่าที่คิดนะเขานิ่งกว่าที่คิด
ไม่โดดแล้วลูกไม่โดด
กลัวได้รูปไม่หล่อใช่ไหมลูกวันๆแค่นี้ก็โดนแกงเยอะแล้วเดี๋ยวถ้าเล่นตัวมากเดี๋ยวได้รูปไม่หล่ออีกเนาะ เฮ้ยยกยกแขน
แต่ขนแตกมากเลยอะ
เฮ้ยอย่ามาทัช ขนแตกอะไร เพิ่งอาบน้ำเอง
เออเพิ่งอาบน้ำเอง
อ้วนเปล่า
ดีกว่าเดิมนิดนึง
พ่อแมวพยายามทำให้มันบันดูขนไม่แตกที่สุดแล้วนะ ได้แค่นี้นะคะ มันบันมองกล้องหน่อยลูก ไปแล้ว
ไปแล้ว
ถึงตาหนุ่มน้อยบาเคแล้วอย่าเพิ่งลงสิลูก ขอล่อๆหน่อย
เหมือนผ่อนคลายอ่ะ
บอมเบ ตัวใหญ่มากเลยบอมเบย์
นกตัวใหญ่จัง
ตัวเต็มโต๊ะเลย โอ้ยเขาก็ไม่ยากเห็นไหมเขาก็โพสได้ พ่อพูดอะไรมาบอกว่าโพสมาบอกว่ายากไม่ยากมันไม่ง่าย
ไม่ต้องอ้อนไม่ต้องอ้อนไม่ต้องอ้อน
ลายน้ำลาย
น้ำลายไหล
อันนี้ เดี๋ยวติดรอยน้ำลายถอยหน่อย ถอยหน่อยถอยหน่อย
เขาเขาเขาจะมีเหมือนอ้าปากตลอดเวลา มาเมครับ เอาท่าธรรมดาก็พอลูก
หน่วยหน่วย
โอ้ยมันน้อยจัง ไม่ได้ถ่ายยากเพราะอะไรนะคะบอมเบย์ถ่ายยากเพราะน้อยอะ
แมวเนี่ย
โอ้ยหัวไถไปเนาะ อยากได้รูปคู่แม่ลูกนะคะแต่ว่า มีหน้าเมิน แล้วข้างล่างก็มี
ลุง
ลุงกับมืดเดี๋ยวเอาแบบความสัมพันธ์ที่แบบ <laughs> รักกันแน่นได้ไหมลูกนี่เหมือนแบบว่า ลูกพ่อเอาเขาเข้าใกล้ๆกันหน่อยสิให้ดูรักกันหน่อย
รักกันปะ คืออะไร
อย่า
ทำไมมองกันแรงขนาดนั้นล่ะ
เห็นไหมพอตอนแรกมีหน้ายังคึกคืนพอบากีมาอยู่ใกล้แล้วแบบดึงหน้าทันทีเลย แล้วเมื่อกี้อะไรลอยอ่ะ
แล้วอะไรเมื่อกี้อะ
ยุ่งจริง ไอ้ข้างล่างไม่ได้เกี่ยวอย่ายุ่ง
เอาออกไปก่อนไหมอันนั้นอะ
เกือบตบหัวแม่แล้วไหมล่ะเมื่อกี้
มึง โอ้ยง่ายเลย ไม่ได้ อุ้ยไอ้มืดนี่ก็หลายเรื่องเหลือเกิน
มีหน้าคือ มีหน้า มีหน้าแบบรังเกียจแบบเห็นชัดเลยอ่ะ